กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวของส้มแม่ม่ายผัวตายมีลูกติดหนึ่งคนเป็นผู้ชาย ส้มมีอาชีพขายผักในตลาดสด ธุรกิจของเธอค่อนข้างจะไปได้ดีเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าส้มจะไม่มีผู้ชายเป็นหัวหลักหัวเรือพาทำมาหากินแต่ส้มก็มีความสามารถที่จะค้าขายเลี้ยงดูลูกชายจนเติบโตและให้การศึกษาที่ดีแก่เขาด้วย จนต่อมาไอ้หนุ่มลูกชายของส้มมีอายุสิบห้าปี ก็ได้เกิดเรื่องราวที่น่าเศร้าใจขึ้นเพราะว่าส้มเกิดเจ็บป่วยจนล้มหมอนนอนเสื่อ ไปเข้าทำการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งไหน หมอได้ทำการวินิจฉัยก็ไม่สามารถค้นพบได้ว่าส้มเธอเป็นโรคร้ายชนิดใด ทั้งทำการเอ็กซเรย์หาความผิดปกติภายในร่างกาย ทำ เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อหาความผิดปกติทางด้านสมอง ก็ไม่พบว่าส้มมีความผิดปกติใดๆ อาการเจ็บป่วยของส้มนับวันก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น หนุ่มหนุ่มเอ้ยลูก ครับแม่แม่เป็นยังไงบ้างครับ แม่เหนื่อย แม่วิงเวียนเหลือเกินลูก หายใจก็รวยละรินน่ะ ไม่รู้ว่าแม่จะอยู่กับลูกได้นานแค่ไหนนะหนุ่ม โธ่แม่ เดี๋ยวแม่ไปหาหมอแม่ก็หายครับ แม่อดทนนะครับ เรามีกันเพียงแค่สองคนแม่ลูกอ่ะ แม่อย่าทิ้งหนุ่มไปเลยนะครับ ปีหน้าหนุ่มอ่ะก็จะขึ้นม สี่แล้ว แม่จะต้องอดทนดูหนุ่มได้เรียนจบจนถึงชั้นปริญญาตรีนะครับ หนุ่มสัญญานะครับแม่ถ้าหนุ่มเรียนจบมาหนุ่มจะเป็นเจ้าคนนายคนให้ได้ จะไม่ทำให้แม่ต้องเสียใจจะให้แม่มีหน้ามีตา ให้แม่อวดคนได้ว่าลูกของแม่ก็ได้ดิบได้ดี โดยที่แม่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหาเลี้ยงมานะครับแม่แม่อดทนนะครับหนุ่มจะทำทุกวิถีทางเพื่อทำการรักษาแม่นะครับ โธ่เอ้ยลูกหนุ่ม แม่รู้ทุกอย่างหมดแล้วลูกแม่คงจะไม่ไหวแล้วล่ะ หนุ่มไม่ค่อยจะไปโรงเรียนเลยช่วงเนี้ย ต้องคอยดูแลแม่ตลอดเลย แล้วเนี่ยการเรียนของลูกแม่มันจะไปได้ดียังไง ถ้ามัวแต่มาห่วงแม่อยู่อย่างเงี้ยลูก ไม่เป็นไรครับแม่เรื่องการเรียนน่ะหนุ่มเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ แต่แม่หนุ่มมีเพียงคนเดียว ยังไงหนุ่มก็อยากจะดูแลแม่นะครับ โธ่เอ้ยลูกแม่สงสารหนุ่มสุดหัวใจเลยลูกเอ้ย ครับแม่ เราจะสู้ไปด้วยกันนะครับ จ้าลูก และต่อมาไม่นานมีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นเพื่อนรุ่นพี่ของส้ม เธอมีชื่อว่าหวาน และช่วงนี้หวานก็ทะเลาะกับผัวที่บ้าน ด้วยความเจ็บช้ำน้ำใจที่ผัวทั้งดุด่าว่ากล่าว ทั้งทุบตีเธอ เธอจึงได้หาโอกาสอยากจะเลิกกับมัน เธอจึงได้ถือโอกาสที่เธอมาเยี่ยมส้ม แล้วก็ทำตัวเลิกร้างห่างรากับผัวของเธอในที่สุด เป็นยังไงบ้างจ๊ะส้ม ได้ยินข่าวว่าเจ็บป่วยเหลือเกินน่ะ เป็นยังไงบ้างจ๊ะ ฉันเป็นห่วงเธอเหลือเกินน่ะ อ๋อ หวาน ไปยังไงมายังไงอ่ะเพื่อน เนี่ย ฉันน่ะไปเจอแม่ของเธอมา แม่ของเธอเล่าให้ฉันฟังว่าเธอเจ็บป่วยหนักเลยอ่ะฮะส้ม ฉันก็เลยเป็นห่วงเธออ่ะ แล้วเออผัวของเธอไม่มาด้วยอ่ะฮะหวาน ไม่ต้องถามถึงมันน่ะเฮ้ยฉันเกลียดมัน ฉันอยากจะเลิกกับมันที่สุดแล้วอ่ะส้ม เนี่ย เธอรู้หรือเปล่า ที่ฉันมาหาเธอเนี่ย ฉันก็อยากจะถือโอกาสเนี้ยหนีจากมันให้ไกลที่สุดอ่ะส้ม มันน่ะชอบด่าว่า แถมยังตบตีฉันสารพัดอีก ฉันทนไม่ไหว ฉันอยากจะออกจากชีวิตแบบนั้นนะส้ม เออ หวาน ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ได้หรือเปล่า ฉันน่ะเจ็บออดออดแอดแอดมานานหลายเดือน ลูกของฉันน่ะก็ไม่ค่อยได้ไปโรงเรียนเลย ต้องคอยดูแลฉันตลอดอ่ะ เธออ่ะอยากจะทำงานใช่หรือเปล่าจ๊ะ ใช่ส้ม ฉันอยากจะทำงานน่ะ อยากจะมีเงิน อยากจะมีงานทำ ไอ้ผัวฉันน่ะ จะได้เลิกดูถูกฉันสักที ฉันอยากจะออกจากนรกขุมนั้นน่ะ ส้มเธอช่วยฉันด้วยนะ เอาอย่างนี้หวาน เธอมาขายของมาขายผักให้ฉันได้หรือเปล่า ลูกของฉันน่ะจะได้ไปเรียนหนังสือ อ่ะ หมายถึงน้องหนุ่มน่ะเหรอจ๊ะ ใช่ หนุ่มนั่นแหละ แล้วปีนี้หนุ่มอายุเท่าไหร่อ่ะ ก็สิบห้าย่างสิบหกนะจ๊ะหวาน อุ๊ย เป็นหนุ่มน้อยๆแล้วนะจ๊ะเนี่ย เออ ก็จริงด้วย ส้มอ่ะ เธอมีน้องหนุ่มก็ตอนที่เธออายุสิบห้า เธอมีผัวตั้งแต่เด็กๆ เนี่ย ตอนเนี้ย เธอก็เพิ่งสามสิบกว่าเอง ฉันเองก็เพิ่งสามสิบสองเองนะ นี่เธอมีลูกทันใช้จริงๆนะจ๊ะเนี่ยส้ม ใช่จ้ะหวาน ลูกฉันนี่แหละที่คอยดูแล ไม่ให้ฉันน่ะต้องเจ็บป่วยหนักหน่วงมากกว่านี้ ฉันน่ะไม่รู้เลยว่าถ้าฉันไม่มีลูกคนเนี้ย ป่านเนี้ยฉันคงจะตายไปแล้วนะจ๊ะหวาน ตาย พูดน่าสงสารเหลือเกินนะเพื่อนรัก เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เออฉันจะอยู่กับเธอไปพลางๆ ไม่ต้องจ้างฉันก็ได้ เอาแค่ที่หลับที่นอน แล้วก็ที่อยู่ที่กินน่ะ เอาแค่เนี้ยฉันพอใจละ ส่วนเรื่องเงินเรื่องทองถ้าเกิดว่ากิจการของเธอขยายใหญ่โตเมื่อไหร่อ่ะ เธอก็ค่อยให้ฉันก็แล้วกัน แต่ตอนเนี้ยฉันไม่เอากับเธอหรอก ฉันถือว่าฉันช่วยเธอเป็นค่ารักษาพยาบาลก็แล้วกันนะจ๊ะส้ม อืม ขอบใจมากๆนะจ๊ะหวานเพื่อนรัก จ้า ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวฉันขอเอาเสื้อผ้าไปเก็บก่อนก็แล้วกันนะ จ้าหวาน ขอบใจมากๆนะที่เธอช่วยฉันน่ะ ไม่เป็นไรจ้า เราเพื่อนกัน คบค้าสมาคมกันมาตั้งแต่แตกเนื้อสาวเสียงดังเปรี้ยเปรี้ยเปรี้ย เนี่ย ฉันดีใจนะ ที่เวลาที่เธอเจ็บป่วย ฉันยังมีโอกาสได้ดูแลเธอ ถ้าหากว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธออ่ะ ฉันคงจะเสียใจตลอดชีวิตแน่เลยอะส้ม จ้าหวาน ฉันขอบใจเธอมากๆเลยนะ เอา นี่ไงพอดีเลย หนุ่มลูกชายฉัน กลับมาจากโรงเรียนพอดีเลยจ้า หนุ่ม หวัดดีป้าหวานเขาซะสิลูก สวัสดีครับป้าหวาน และทันทีที่หนุ่มเจอหน้ากับหวาน หนุ่มก็เกิดสะดุ้งตกใจขึ้นมาทันที เพราะว่าคนที่ชื่อหวานที่แม่ของเขาบอกให้เรียกว่าป้าหวานนั้น หน้าตาช่างสะสวย แถมยังดูเหมือนกับว่าอายุน้อยกว่าแม่ของเขาซะด้วยซ้ำไป โอ้โหแม่ อันนี้คือป้าหวานเหรอครับ ใช่ลูกป้าหวาน แกเป็นเพื่อนรุ่นพี่ของแม่ ห่างจากแม่ปีสองปีนะลูก ครับ สวัสดีครับป้า จ้า สวัสดีจ้าหนุ่ม ป้าเห็นหนุ่มตั้งแต่เกิดเลย ไม่นึกเลยว่าจะโตเป็นหนุ่มแล้วนะจ๊ะ ป้าจะมาดูแลแม่ หนุ่มจะว่ายังไงอ่ะ จะช่วยทำทุกสิ่งทุกอย่างนั่นละจ้า จะค้าจะขายช่วยแม่ หนุ่มอ่ะ จะได้ตั้งอกตั้งใจเรียนหนังสือนะลูกนะ ครับป้าหวาน ถ้าอย่างนั้นผมขอบคุณป้าหวานมากๆนะครับ และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา หวานก็ได้พักอาศัยอยู่กับส้มและหนุ่ม เธอมีความสุขมาก แถมผัวเก่าของเธอยังไม่มารังควานเธออีกด้วย และข่าวแว่วๆมาว่าผัวเก่าของหวานมีเมียใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย จนนานวัน หวาน ส้ม แล้วก็หนุ่ม ความสัมพันธ์ก็ยิ่งแนบแน่นเป็นทวีคูณ เปรียบเสมือนญาติแท้ๆกันก็ไม่ปาน และดูเหมือนว่าคนทั้งสามจะมีความสุขมากด้วย แต่แล้วเวลาแห่งความสุขของส้ม หวาน และก็หนุ่ม จะต้องถึงเวลาที่สิ้นสุดลง เพราะว่าโรคร้ายมันเริ่มรุมเร้าส้มหนักข้อขึ้นทุกวัน จนร่างกายของส้มไม่สามารถจะทนไหว และในเวลาต่อมาส้มก็เสียชีวิต และก่อนที่ส้มจะจากไป เธอก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับหวานและก็หนุ่ม หวาน ฉันน่ะมีเรื่องอยากจะขอรบกวนเธอ เรื่องอะไรจ๊ะส้ม บอกฉันมาได้เลยอะ ถ้าเกิดว่าฉันมีอะไรไปอะ เธออย่าทิ้งหนุ่มนะหวานนะ ขอให้เธอดูแลหนุ่ม เหมือนอย่างตอนนี้ตลอดไปได้หรือเปล่า ก็ได้สิจ๊ะ ทำไมเธอถึงพูดแบบนี้ล่ะจ๊ะส้ม อย่าพูดแบบนี้สิ มันเป็นลางร้าย ฉันรู้สึกไม่ดีเลยอะ ใช่ครับแม่ แม่ไม่เป็นอะไรมากหรอกครับ ไม่หรอกหนุ่ม แม่รู้ตัวลูก แม่ไม่ไหวแล้ว ตอนเนี้ยหนุ่มเรียนจบม หก แล้วใช่หรือเปล่าลูก ครับแม่ ผมเรียนจบแล้วครับ กำลังจะเข้าเรียนชั้นปริญญาตรี ที่มหาวิทยาลัยชื่อดังเลยนะครับแม่ อืม ดีแล้วลูก แม่คงอยู่เห็นหนุ่มได้ไม่ถึงวันนั้น ขอให้ลูกของแม่โชคดีมีชัย ป้าหวานไม่ใช่คนอื่นคนไกล เขาอยู่กับเราตอนที่พวกเรายากลำบาก หากหนุ่มได้ดิบได้ดีแล้ว หนุ่มก็อย่าลืมป้าหวานนะลูกนะ ครับแม่ ผมไม่ลืมเด็ดขาดครับ หวาน เธอก็เหมือนกัน ฉันเชื่อว่าในโลกนี้ไม่มีใครรักหนุ่มเท่ากับเธออีกแล้ว เธอดูแลหนุ่มในวันที่ฉันไม่อยู่ด้วยนะเพื่อนนะ เธออย่าพูดแบบนี้สิส้ม ได้หรือเปล่า เธอรับปากฉันได้ไหมหวาน ได้ได้ได้เพื่อน ฉันรับปากเธอ เอาล่ะ นอนพักผ่อนได้แล้ว ไม่มีอะไรแล้วว่ะ แล้วทีหลังอ่ะ ไม่ต้องพูดแบบนี้อีกแล้วนะ ฉันใจคอไม่ดีเลยอ่ะ บ้าเหลือเกินนะแอปเป้ และคืนนั้นเอง ส้มก็จากทุกๆคนไปด้วยรอยยิ้ม ดูท่าทางส้มจะมีความสุขมาก เพราะเธอจากไปด้วยรอยยิ้มเต็มใบหน้าเลยทีเดียว งานศพของส้มถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย แขกเหรื่อก็ไม่ค่อยมีมากมายสักเท่าไหร่นัก มีเพียงแค่พ่อแม่ ญาติพี่น้อง แล้วก็บรรดาคนรู้จักที่อยู่ในตลาดเท่านั้นเอง และหลังจากที่ส้มจากไป หวานกับหนุ่มก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน แบบปกติไม่มีอะไรที่หวือหวา หรือไม่มีอะไรผิดสังเกตเลย หนุ่มจ๊ะ ตกลงว่าหนุ่มอ่ะจะไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยเมื่อไหร่อ่ะจ๊ะลูก เออป้าหวานครับ คือว่าผมยังไม่อยากไปตอนเนี้ย ผมอยากจะ drop ไว้ก่อนครับ คืออยากจะช่วยป้าหวานทำมาหากินก่อนนะ มีเงินมีทุนมีรอน เดี๋ยวผมก็กลับไปเรียนครับป้าหวาน ตาย น่ารักจริงๆเลยนะหลานป้า จ้า ถ้าหนุ่มอยากจะเรียนเลยอะป้าก็มีปัญญาส่งนะจ๊ะ สบายๆไม่ต้องคิดมากแต่ถ้าหนุ่มอ่ะอยากจะช่วยขายผักก็โอเคป้าก็ยินดีเนี่ยป้าว่าจะเปิดร้านขายของชำด้วยแล้วเราอ่ะก็ย้ายแผงผักไปเปิดที่หน้าร้านของเราหนุ่มว่าดีหรือเปล่าอ่ะ เอ้าแล้วแผงผักที่อยู่ในตลาดนี่แหละครับป้าก็เซ็งลูกเซ็งให้ใครก็เซ็งเข้าไปเนี่ยเขาให้ราคาดีด้วย พอเซ็งได้แล้วว่าหนุ่มก็เก็บเงินไว้เรียนได้เลยลูกไม่ต้องเอามาให้ป้านะจ๊ะ ครับป้าหวานขอบคุณป้าหวานมากๆเลยนะครับ และตั้งแต่นั้นมาหวานก็ได้เปิดร้านขายของชำแล้วเธอก็ได้ย้ายพืชผักผลไม้ที่เธอขายอยู่เอาไปขายที่หน้าร้านด้วยปรากฏว่าขายดิบขายดีไปเทน้ำเทท่าเลยทีเดียว ส่วนหวานเองงานก็ไม่หนักเหมือนกับเมื่อก่อนสักเท่าไหร่เพราะว่าเธอมีหนุ่มที่คอยช่วยเหลือเธออยู่ไม่ห่าง จนต่อมาในช่วงหลังๆนี้เอง ด้วยความที่หวานเธอเป็นคนหน้าเด็กและเธอก็มีความสะสวยมากจึงทำให้บรรดาหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่มาผูกจิตสมัครรักใคร่ในตัวของหวานมากมายเลยทีเดียว ยังมีเสี่ยเล็กเสี่ยใหญ่อีกนับไม่ถ้วนด้วยครับ ที่มาขายขนมจีบให้กับหวาน และทุกๆครั้งที่มีผู้ชายมาก็ลอกก็ติดหวานก็รู้สึกเหมือนกับว่าหนุ่มไม่ค่อยชอบใจสักเท่าไหร่ เขามักแสดงสีหน้าท่าทางออกมา แบบไม่ค่อยสบอารมณ์อย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียว เออนี่หนุ่ม หวานอยู่หรือเปล่าเนี่ยหวานคนสวยป้าของเธออ่ะอยู่หรือเปล่า ก็อยู่อ่ะนั่นไง นั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะมีตาอยู่ไม่เห็นเหรอครับเอ้ยไอ้หนู พี่ถามเองดีๆนะเว้ย พี่เพื่ออะไรลุงอ่ะแก่รุ่นตารุ่นยายผมแล้ว ยังมีหน้ามาให้ผมเรียกพี่อีกหืมแค่เรียกลุงเนี่ยก็กระดากใจจะแย่อยู่แล้วไปสินั่นไงป้าหวานนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะอยากจะคุยก็ไปหาเขาสิ เอ้ยไอ้หนุ่มเอ็งพูดจาขวานผ่าซากมะนาวไม่มีน้ำแบบเนี้ยมันใช้ไม่ได้นะเว้ยข้ารุ่นใหญ่เอ็งมันรุ่นไหน รุ่นไหนไม่รู้อ่ะแต่ที่เนี่ยบ้านผมอ่ะมีปัญหาหรือเปล่าล่ะ อ้าวอ้าวมีอะไรกันน่ะ ก็หลานของเธอน่ะสิหวานพูดจาหมาไม่กัดเลยอ่ะฮะฉันมาถามหาเธอดีๆอ่ะพูดจากวนส้นโถ่เอ้ยถ้าไม่เห็นว่าเป็นหลานเธอจะถองสักทีเถอะก็มาสิลุงลุงจะรออะไรล่ะครับเอ้ยเอ็งนี่ปากเอ็งนี่ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้เนี่ยไอ้หนุ่ม หนุ่มทำไมถึงพูดแบบเนี้ยฮะ พี่กลน่ะเขาก็มาแบบนี้ประจำอยู่แล้วนี่ มาก็มาผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ครับป้าอยากจะคุยอะไรก็คุยสิครับเชิญ ผมไม่ได้ห้ามเลยซะหน่อย พอพูดจบไอ้หนุ่มก็เดินขึ้นบ้านทันทีปล่อยให้หวานยืนมึนตะลึงงึนงันอยู่อย่างนั้น อะไรอ่ะเขาเป็นอะไรของเขาเนี่ยเอาละพี่กลฉันไม่คุยนะพี่วันนี้อารมณ์ไม่ดีแล้วอ่ะหลานชายฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะพี่กลับไปก่อนก็แล้วกันนะ กลับก็ได้แต่วันหลังอ่ะพี่ไม่มาแล้วนะวัยรุ่นเซ็งชิป และหลังจากที่เสี่ยกลเดินจากไปด้วยความที่หวานสงสัยว่าหนุ่มเป็นอะไรกันแน่ทำไมช่วงหลังๆมานี้เวลามีคนมาหาเธอ หนุ่มจึงมักแสดงท่าทางไม่ค่อยพออกพอใจสักเท่าไหร่ วันนี้หวานจึงได้ตัดสินใจไปถามหนุ่ม เพราะเธออยากจะรู้เรื่องราวทั้งหมด หนุ่ม ป้าถามหน่อยสิ อะไรเหรอครับป้าหวาน หนุ่มเป็นอะไรอ่ะทำไมมีคนมาจีบป้า หนุ่มต้องชอบทำแสดงท่าทางไม่พอใจอยู่เรื่อยเลยอ่ะ ก็ไม่มีอะไรนี่ครับ ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันน่ะ ผมรู้สึกแปลกๆครับป้าหวาน รู้สึกยังไงอ่ะ หนุ่มบอกป้าได้หรือเปล่า เออ ผมไม่รู้จะพูดยังไงดีอะครับ บอกมาเถอะเผื่อป้าจะช่วยกันแก้ไขนะ หนุ่มมันไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหนอ่ะ ป้ารักหนุ่มเหลือเกิน หนุ่มทำแบบเนี้ย มันไม่น่ารักนะจ๊ะ หนุ่มคิดยังไงอ่ะ หนุ่มบอกป้ามาเถอะ ป้าจะได้ปรับปรุงตัวจ้ะลูก คือว่าผมไม่ชอบอ่ะ เวลาที่มีคนมาจีบป้าหวานนะครับ ยังไงอ่ะทำไมถึงไม่ชอบ ก็ผมอารมณ์ไม่ดีอะครับป้าหวาน คือว่ามันรู้สึกขัดขัดหูขัดขัดตา ไม่อยากให้ใครอยู่ใกล้ป้าหวาน ผมเออผมทำไมล่ะจ๊ะหนุ่ม ผมอยากจะให้ป้าหวานอยู่ใกล้ผมคนเดียวนะครับ ฮะทำไมหนุ่มพูดแบบนี้ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับป้าหวาน ผมไม่เข้าใจความรู้สึกตัวเองจริงๆครับ หนุ่ม ป้าถามอะไรหนุ่มสักอย่างได้ไหมลูก ได้ครับป้า อืม เออหนุ่มเคยมีแฟนหรือเปล่า ไม่เคยครับป้าหวาน แล้วหนุ่มเคยรักใครหรือเปล่าจ๊ะลูก ก็ไม่เคยเลยครับ รักมันเป็นแบบไหนล่ะครับ ก็รักมันคือความห่วงหาอาทร มันคือการอยากให้คนที่ตัวเองรักมีความสุข แล้วก็เวลาที่คิดถึงเขา ตัวเองก็จะมีความสุขนะลูก อันนี้คร่าวๆ หนุ่มรู้สึกแบบนี้กับใครหรือเปล่า เออ แบบนี้เขาเรียกว่าความรักหรือเปล่าครับป้าหวาน ใช่จ้า นี่แหละ เขาเรียกว่าความรักแบบเบื้องต้น คือพื้นฐานความรักนะจ้า คนที่ผมห่วง คนที่ผมอยากให้มีความสุขที่สุดในชีวิต และผมก็มีความสุขทุกๆครั้งที่คิดถึงเขา เออ ก็คือป้าหวานยังไงล่ะครับ ฮะ หนุ่มคิดอย่างนี้กับป้าเหรอ ครับป้าหวาน แล้วผม ผมก็ไม่อยากให้ป้าไปรักกับใครด้วยครับ ผมอยากจะให้ป้าอยู่กับผมแบบนี้ตลอดไปครับ ผมเสียแม่ไปคนนึงแล้วอะผมไม่อยากจะเสียป้าไปอีกครับ เออ หนุ่มคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอจ๊ะ ครับป้าหวาน เออ ถ้าอย่างนั้นก็วันนี้แค่นี้ก่อนก็แล้วกัน หนุ่มพักผ่อนเลยนะจ๊ะ เดี๋ยววันหลังค่อยคุยกันใหม่ ครับป้าหวาน และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาหวานก็ไม่เคยให้ผู้ชายคนไหนมาขายขนมจีบให้เธอที่บ้านอีกเลย เพราะเธอรู้แล้วว่าความรู้สึกลึกๆที่หนุ่มมีต่อเธอนั้นมันคือความรัก เพียงแต่หนุ่มนั้นไม่เคยรู้สึกชอบพอผู้หญิงคนไหน และก็ไม่เข้าใจตัวเองว่าความรู้สึกที่หนุ่มมีต่อหวานนั้นมันคือความรักนี่เอง หวานเธอรู้สึกสับสนมากไม่รู้ว่าเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเธอและหนุ่มได้ยังไง เธอกลืนไม่เข้าคายไม่ออก เพราะว่าในจิตใจลึกๆของหวานนั้นเธอก็มีใจให้กับหนุ่มเด็กน้อยที่เธอเลี้ยงดูมานั่นเอง แต่เธอไม่สามารถจะแสดงออกได้ด้วยความที่ว่าสังคมรอบข้างไม่ยอมรับ หากแม้ว่าเธอกับหนุ่มจะตกร่องป่องชิ้นอยู่กินกันแบบผัวเมีย เธอเกรงกลัวคำติฉินนินทาของชาวบ้านนั่นเองครับ แต่แล้ววันหนึ่งหนุ่มก็เข้าใจถึงความรู้สึกของเขาที่มีต่อหวาน พอเมื่อวันหนึ่งหนุ่มได้เดินทางไปหาเพื่อนของเขาชื่อว่าไอ้กล้าไอ้กล้ากำลังมีความรัก และหนุ่มก็สงสัยเรื่องความรักของไอ้กล้าเขาจึงได้เอ่ยปากถามเพื่อน เออกล้า ทำไมถึงไปบ้านขวัญใจทุกวันเลยอ่ะ โถ่เอ้ยหนุ่มเพื่อนรัก นายไม่รู้หรือไงอ่ะ เราว่ารักขวัญใจเขาจะตาย เราอยากจะอยู่ใกล้ๆขวัญใจเขาตลอดเวลาเลยอ่ะนายรู้หรือเปล่า ขวัญใจอ่ะทำงานหนักเราว่าสงสารเหลือเกินเราอยากจะให้ขวัญใจเธอมีความสุขเนี่ยหนุ่มรู้หรือเปล่า ปีหน้าเราว่าจะให้พ่อกับแม่เราอ่ะไปสู่ขอขวัญใจมาอยู่ด้วยเนี่ยอยากจะให้ขวัญใจมีความสุขกับเราที่สุด ถ้าเป็นไปได้เราอยากจะมีลูกกับขวัญใจสักสามสี่คนเลยอ่ะหนุ่ม โอ้โหกล้า แล้วแบบเนี้ยขวัญใจเขารู้หรือเปล่าอ่ะว่ากล้าคิดแบบนี้กับเขาอ่ะมันก็รู้สิเราบอกทุกอย่างความรู้สึกนึกคิดทุกอย่างที่เรารู้สึกกับเธออ่ะหนุ่ม แล้วกล้าบอกขวัญใจเขาไปว่ายังไงอ่ะ เราก็บอกเขาไปว่าเราว่าขาดขวัญใจไม่ได้ เราว่าคิดถึงขวัญใจทุกๆวันเลย อยากจะให้ขวัญใจอยู่กับเราทุกๆวัน เราอยากจะให้ขวัญใจมีความสุขโดยที่เราเป็นคนมอบให้ เราไม่อยากให้ขวัญใจอ่ะมีผู้ชายคนอื่น เราว่าอยากจะใช้ชีวิตคู่กับขวัญใจเขายังไงล่ะหนุ่ม อย่างนี้คือความรักใช่หรือเปล่าฮะกล้า ใช่ทำไมอ่ะ นายไม่เคยรู้สึกกับใครเลยเหรอ ก็รู้สึกอ่ะ เพียงแต่ว่าความรู้สึกเนี้ย เราไม่รู้ว่ามันคือความรักนะสิ ก็นี่แหละเพื่อน มันคือความรัก ถ้าเกิดว่านายยังมีคนที่นายรักแล้วว่า นายก็ดูแลเขาให้ดีนะเพื่อนนะ ขอบใจมากกล้า ถ้าอย่างนั้นเรากลับบ้านก่อนก็แล้วกัน เอ้า จะรีบกลับทำไมอ่ะ ไม่ไปบ้านขวัญใจด้วยกันเหรอเพื่อน วันเนี้ยขวัญใจพาเพื่อนผู้หญิงมาด้วยนะ เราอ่ะจะแนะนำให้เพื่อนรู้จักด้วยก็ได้ ไม่อะกล้า เราไม่ไปหรอกเพื่อน เราคิดว่าเรามีคนที่เรารักอยู่แล้ว และเราก็มั่นใจด้วยว่าเขาก็รักเรา เรากลับบ้านเราก่อนนะกล้า อ่ะโชคดีหนุ่มเพื่อนรัก หลังจากนั้นหนุ่มก็เดินกลับบ้านด้วยความสุขเต็มหัวใจ ในหัวของเขาคิดถึงแต่ใบหน้าของหวานเท่านั้นเอง และเมื่อหนุ่มกลับมาถึง เขาก็โผล่ตัวเข้าไปกอดหวานทันที อุ๊ยหนุ่ม หนุ่มทำอะไรป้าเนี่ย ป้าหวานครับ ผมรู้แล้วครับ ว่าความรู้สึกที่ผมมีต่อป้ามันคืออะไร อะไรอะหนุ่ม ผมรักป้าครับป้าหวาน อุ๊ย ก็ใช่นะสิ หนุ่มก็ต้องรักป้านะสิ ก็เราอยู่ด้วยกันมานาน แม่หนุ่มก็ไม่มีเหลือป้าคนเดียว ถ้าไม่รักป้า หนุ่มจะไปรักใครอะพูดแปลกๆ ไม่ใช่ครับป้าหวาน ผมไม่ได้หมายความถึงอย่างนั้น ความรู้สึกของผมที่มีต่อป้า ไม่เหมือนกับผมรักแม่ครับ รักต่างกันเหลือเกิน ผมอะอยากจะอยู่กับป้าหวานทุกๆวัน อยากจะอยู่ทุกๆเสี้ยววินาที และที่สำคัญ ผมก็อยากจะกอดป้าหวานด้วยครับ อุ๊ยพูดจาน่าเกลียดเหลือเกินนะหนุ่มอะปล่อยนะ ปล่อยป้า เดี๋ยวใครมาเห็นเข้าจะน่าเกลียด ใครจะมาเห็นล่ะครับ เนี่ยมันอยู่ในบ้านเรา แล้วก็ที่เนี่ย เราจะทำอะไรก็ได้นะครับป้าหวาน ทำอะไรที่หนุ่มพูดคืออะไรอ่ะ ป้าไม่เข้าใจอ่ะ ก็แสดงความรักยังไงล่ะครับป้า ป้าหวานครับ ผมรู้หัวใจตัวเองแล้ว ผมรักป้าหวานครับ และผมก็ไม่อยากจะให้ใคร ไม่อยากจะให้ผู้ชายที่ไหน มาขายขนมจีบให้ป้าหวานอีกแล้ว ถ้าหากว่าจะมีใครสักคนที่สามารถมอบความสุขให้ป้าหวานได้ คนนั้นก็ต้องเป็นผมครับป้าหวาน ผมจะไม่มอบหน้าที่นี้ให้ใครเด็ดขาด หน้าที่นี้ต้องเป็นของผมเพียงผู้เดียวครับ หืม พูดจาขี้โกงจังเลยอะหนุ่มอะ หรือว่าป้าหวานไม่รักผมอะ อุ๊ย พูดแบบนี้ได้ยังไงอะ ป้าหวานรักผมหรือเปล่าครับ รัก ถ้าไม่รักก็จะให้กอดแบบนี้เหรอ เออ ถ้าอย่างนั้น ผมขอหอมแก้มด้วยได้หรือเปล่าครับ นี่ถึงขนาดนี้แล้วจะทำอะไรก็ทำสิ หลังจากนั้นไอ้หนุ่มก็เริ่มบรรจงหอมไปที่แก้มของหวาน ท่าทางเก้ๆกังๆไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยครับท่านผู้ฟัง จูบถูกมั่งผิดมั่ง ดูช่างไร้เดียงสาซะเหลือเกิน จนป้าหวานอาจจะรำคาญก็ได้ เธอจึงเริ่มบทรักที่แสนจะละมุนละไมให้กับหนุ่ม พอหนุ่มได้รับก็เกิดความประทับใจมาก จนในที่สุด การคุมเกมความรักในครั้งนี้ ก็ตกอยู่ในมือของหวาน และหวานก็ควบคุมมันได้ดีซะด้วย และในที่สุดไอ้หนุ่มกับหวานก็ได้ทำอะไรอย่างว่ากันครับ และในเสี้ยววินาทีนั้นเองความรักของหวานกับหนุ่มก็ได้เติมเต็มซึ่งกันและกัน ทั้งคู่ตัดสินใจจะเปิดเผยสถานะที่ทั้งคู่มีต่อกันให้กับสาธารณชนได้รับทราบ จนเช้าวันต่อมา อาการของหนุ่มที่แสดงต่อหวานก็เริ่มเปิดเผย ทั้งการกอดการหอมแก้มการแสดงความรักในรูปแบบต่างๆนานาจนทำให้ชาวบ้านบางคนเกิดความสงสัยแล้วก็เกิดเสียงติฉินนินทาขึ้นมาได้ เอ้ยกูว่าอีหวานเนี่ย take care ไอ้หนุ่มเรียบร้อยแล้วเนี่ย <laughs> แหมท่าทางละเริงลิกหน้าดูเลย จริงด้วยกูก็ว่าอย่างนั้นน่ะแหมหวานเจี๊ยบเลยนะมึงนะอีหวานแหม ได้เด็กรุ่นลูกเลยแหนแถมได้ผัวเป็นลูกเพื่อนด้วยมึงนี่หากินใกล้เหลือเกินน่ะจริงหรือเปล่าพวกเรา <laughs> จริงด้วยครับลุงแหวงลุงแหวงนี่อ่านเกมขาดจริงๆเลยนะครับเออมึงดูเถอะนะ อีหวานเนี่ยมันอายุมากแล้วไอ้หนุ่มยังวัยรุ่นอีกหน่อยเดี๋ยวไอ้หนุ่มก็เบื่ออีหวานเองอะ ไม่นะครับลุงแหวงลุงแหวงรู้หรือเปล่าว่าอีหวานน่ะมันอายุห่างไอ้หนุ่มมาแค่สิบห้าปีเอง และลุงดูสิอีหวานหน้าตาสาสวยดูอ่อนกว่าวัยด้วยดูดีๆอ่ะ เห็นหรือเปล่าลุง มันแทบจะหน้าตารุ่นราวคราวเดียวกับไอ้หนุ่มเลยอะ เออจริงเว้ยแหมอายุมากก็จริงแต่อีหวานสวยเหลือเกินน่ะกูว่ายังจ้องหน้าอกมันอยู่เรื่อยแหมไม่นึกเลยไอ้หนุ่มจะคาบไปแดกหรือว่าอีหวานจะคาบไอ้หนุ่มไปแดกก็ไม่รู้พวกมึง <laughs> แหมลุงแหวงสุดยอดจริงๆนะครับ เป็นเวลานานพอสมควรครับทุกผู้ฟังที่ชาวบ้านจับกลุ่มติฉินนินทาพูดจาลับหลังหวานกับไอ้หนุ่มสารพัดสารเพ แต่ถึงแม้ว่าชาวบ้านจะพูดจะนินทาสักเพียงใดก็ตามหนุ่มกับหวาน ก็ไม่ได้สนใจคำพูดของชาวบ้านนั้นเลย เพราะเขาทั้งคู่คิดว่าไม่มีใครหาให้เขากินนั่นเอง หนุ่มกับหวานช่วยกันทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัว จนฐานะของพวกเขาร่ำรวยมากขึ้นมากขึ้นแต่ก่อนมากมายเลยทีเดียว และหวานกับหนุ่มก็ได้เปิดร้านค้าเป็นร้านค้าค้าส่งของชำ ใหญ่เป็นอันดับต้นๆในตัวจังหวัดเลยทีเดียว และตั้งแต่ที่หวานกับหนุ่มร่ำรวยขึ้นมาก็ปรากฏว่าไม่มีใครพูดจาติฉินนินทาเรื่องราวของหนุ่มและหวานเลย ต่างพูดจายกยอปอปั้นถึงคุณงามความดีถึงความภาคเพียรที่หนุ่มกับหวานได้ร่วมกันสร้างมา นี่แหละครับท่านผู้ฟัง ความรักมันคือความเข้าอกเข้าใจของคนเพียงแค่สองคน และคนสองคนนี้ไม่ต้องพิสูจน์ความรักอะไรให้ใครได้รับรู้เลย ที่เขาต้องทำก็คือ ช่วยกันประคับประคองชีวิตคู่ของตนเองให้ไปได้อย่างตลอดรอดฝั่ง และใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนั่นเอง ซึ่งเรื่องนี้หวานกับหนุ่ม ก็ทำได้แล้วอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดครับ และสุดท้ายนี้ผมขออวยพรให้ความรักของหวานและหนุ่ม อยู่เคียงคู่กันตลอดไป จนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร มีความสุขในทุกๆวัน และให้กำเนิดลูกหลานที่มีคุณภาพต่อสังคม ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ